สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม ขอนำทุกท่านพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน 2566 ซึ่งมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีอัญเชิญเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยผู้เข้ารับมอบเข็มพระราชทานจำนวน 18 ท่านเข้าร่วมพิธี ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารพัฒนานิสิตกองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในนามประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทานให้แก่นักเรียนทุนพระราชทาน เพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำนวน 16 ราย โดยมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมคณะอาจารย์เข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามมีนักเรียนและนิสิตนักศึกษาที่ได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวนทั้งสิ้น 28 ราย โดยได้ติดตามผลการเรียน รวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนิสิตที่ได้รับทุนพระราชทาน ให้ได้รับการศึกษาสูงสุดตามความสามารถ เพื่อให้โอกาสแก่ผู้ที่ขาดโอกาสสำหรับดำเนินชีวิตต่อไปได้ ประกอบอาชีพที่สุจริตในอนาคต และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไป ที่บริเวณสระน้ำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 16 อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมกำจัดวัชพืชสระน้ำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 16 อำเภอวาปีปทุม โดยมีนายอำเภอวาปีปทุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และผู้แทนภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วม โดยได้รวมพลังสามัคคีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์กำจัดวัชพืช และทำความสะอาดสระน้ำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 16 อำเภอวาปีปทุม เพื่อเป็นการดูแลรักษาแหล่งน้ำ รักษาระบบนิเวศให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม นายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการอบรมตามโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 รุ่นที่ 5 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากร เจ้าหน้าที่ และผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมโครงการ ซึ่งกรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการพัฒนาพฤตินิสัย แก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้เสพยาเสพติดในกระบวนการคุมประพฤติ ได้พัฒนาโปรแกรม สานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติด เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับผู้ถูกคุมความประพฤติยาเสพติดให้มีความเข้มแข็งทางใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และเสริมสร้างแรงจูงใจในการเลิกสารเสพติดที่วัดสิริบุรีวังแสง ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม พระราชพัฒนวัชรบัณฑิต รองประธานปฏิบัติหน้าที่แทนประธานกรรมการขับเคลื่อนคณะหนพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยพระธรรมวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม คณะสงฆ์พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงาน ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามและคณะสงฆ์ร่วมกับหน่วยงานราชการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรเครือข่ายชาวพุทธได้ขับเคลื่อนโครงการ และในขณะเดียวกัน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามแนวทางโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านร่มเย็น โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข หรือโครงการพลังบวร บ้านวัดโรงเรียน ราชการ ซึ่งเป็นการบูรณาการการทำงานควบคู่ไปกับการดำเนินงาน ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าไปพร้อมกัน เพื่อเสริมสร้างบทบาทการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนาในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านอย่างยั่งยืน ที่ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานอาหารปลอดภัยประชารัฐร่วมใจสร้างรายได้สู่ชุมชน ตามโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเครือข่ายเกษตรปลอดภัยระดับจังหวัด กลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการเข้าร่วม โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดมหาสารคาม ตามแนวทางการดำเนินงาน 5 กระบวนการ ได้แก่ การเข้าถึงปัจจัยการผลิต การสร้างองค์ความรู้ การตลาด การสื่อสาร สร้างการรับรู้อย่างยั่งยืน และการบริหารจัดการ โดยกิจกรรมนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมช่องทางการตลาด เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และเครือข่ายเกษตรปลอดภัยจังหวัดมหาสารคาม ให้ได้มีโอกาสนำสินค้าที่ผ่านกระบวนการพัฒนารูปแบบ และการพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน มาจำหน่ายในศูนย์การค้าชั้นนำของจังหวัดมหาสารคาม เป็นการเพิ่มรายได้ และเพิ่มโอกาสทางการตลาด รวมถึงการเผยแพร่สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อปของจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น ที่แหล่งน้ำหนองคูตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนายกิติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อย ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดมหาสารคาม เป็นพันธุ์ปลากินพืชชนิดต่างๆ อาทิเช่น ปลาตะเพียน ปลายี่สกเทศ ปลาสุลต่าน รวมทั้งสิ้น 300,000 ตัว เพื่อให้ชุมชนได้มีแหล่งอาหารโปรตีนสำหรับบริโภค อันจะนำไปสู่ความมั่นคงทางด้านอาหาร บนพื้นฐานเศรษฐกิจแห่งความพอเพียง และยังเป็นการเพิ่มศักยภาพทางด้านการประมง ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้แก่ประชาชนในชุมชนท้องถิ่น ที่ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม นายกิติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบสัญญายืมโคกระบือ ตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตร ตามพระราชดำริ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วม โดยในวันนี้ได้ส่งมอบโคกระบือเพศเมียจำนวน 55 ตัว แบ่งเป็นโคจำนวน 30 ตัว และกระบือจำนวน 25 ตัว เพื่อนำไปให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกร ภายใต้ระเบียบและหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และมอบสิทธิ์แก่แม่โคกระบือแก่เกษตรกร ที่หอประชุมสุริยจันทร์ วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในกิจกรรมมอบหมวกกันน็อกตามโครงการครอบครัวสุขสันต์ใส่หมวกกันน็อกกันทุกคน ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม และรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบปลัดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนและปลุกจิตสำนึกให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีความระมัดระวังไม่ประมาท รวมถึงต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายเพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการคัดเลือกพื้นที่ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงจำนวน 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบรบือ และอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โดยหมวกนิรภัยรวมทั้งสิ้น 900 ใบ เพื่อให้หน่วยงานที่ได้รับหมวกนิรภัยนำไปดำเนินการกิจกรรมด้านความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่ โดยเน้นในกลุ่มเด็กและเยาวชน ต่อไปมาติดตามภารกิจของเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามค่ะ นางโพสีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบบ้านพักอาศัย ตามโครงการกาชาดร่วมใจ สร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจน ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายอำเภอบรบือเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ วิสาหกิจ ภาคเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วม โดยการมอบบ้านในวันนี้ประกอบไปด้วย 1. นางน้อยหงคำ บ้านเลขที่ 119 หมู่ 19 ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ ด้วยงบประมาณสนับสนุนจำนวน 30,000 บาท 2. นายดิเรก แก้วกัญญา อยู่บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 11 ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ งบประมาณสนับสนุนจำนวน 80,000 บาท นางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านพักอาศัย ตามโครงการกาชาดร่วมใจ สร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจน ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยนายอำเภอแกดำเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วม โดยการมอบบ้านในวันนี้ ได้แก่นางคำดาวมหาโชติบ้านเลขที่ 17 หมู่ 3 ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ด้วยงบประมาณสนับสนุนจำนวน 30,000 บาท นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในพิธีส่งมอบบ้านพักอาศัย ตามโครงการกาชาดร่วมใจ สร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจน ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายอำเภอแกดำ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วม โดยการมอบบ้านในวันนี้ได้แก่นายทองหล่อ ผาแก่ดำ อยู่บ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 18 ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ด้วยงบประมาณสนับสนุนจำนวน 80,000 บาท นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม นายอำเภอแกดำ ตัวแทนศึกษาธิการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด บุคลากรทางการศึกษา ผู้นำชุมชน ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียน มูลนิธิ ร่วมจิตน้อมเกล้า ประจำปี 2566 จำนวน 17 ราย เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม มอบถุงยังชีพรายละ 1 ถุง และสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภค นางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนและประชาชน ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบอัคคีภัย โดยเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม มอบเงินช่วยเหลือรายละ 9,000 บาท และสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภค เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคาม ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ประจำเดือนกันยายน 2566 มีผู้บริจาคโลหิตทั้งสิ้น 1,603 ราย ได้โลหิต 141,200 ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะจำนวน 32 ราย จบข่าว ไกรริกา ศิระประภาเดโช ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม อำนวยการผลิต วิสิตเย็นสิริ พรชัยพรศรีสุราช ถ่ายภาพ สุจิตราค้าเจริญ อ่าน แล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ